สวัสดีครับเพื่อนๆชมบรรยากาศฮะ อ่าถ่ายปนุษ ปนุษไปที่นู่นนะครับเอาถ่ายไม่ทันเลยปุ่นแต่ อ่า ต้นไม้สวยๆครับโอ้โหต้นคริส ต้นปุ้ยต้นคริสต์มาสสวยๆเลย เออข้างล่างนะครับต้นคริสต์มาสสวยๆนะครับน้อง ชมไปเรื่อยๆฮะ อืมถ่ายเลยสองตัวกล้องไม่เป็นไร อืม แล้วเราจะเข้าเข้าหมู่บ้านนะครับ โอ้ต้นไม้เนี่ยเป็นตะขึ้นเถอะเนาะนุ่น เป็นตะขึ้นต้นไม้เลย <laughs> อยู่บ้านเนี่ยเซ็ตตัวนะครับเขาทำมันเอียงตั้งตั้งให้มันเอียงสิเนาะตั้งทำให้มันเอียง
แย่งกันไปหาผู้มางามเหมือน
อ่าเขาทำตั้งทำให้มันเอียงสิครับน้อง อ๋อต้นไม้สวยๆธรรมชาติแล้วก็ปลูกต้นไม้ด้วย อ๋อเราก็ไปเรื่อยๆใช่ไหม มาถึงหมู่บ้านหมู่เจ้าอยู่ใช่ไหมหมู่บ้านเจ้า
นี่ล้างกับปลา
ฮะ สีแดง
เออเขาไม้สูงน่ะ
ต้นไม้ใหญ่นะ
ต้นไม้ใหญ่เลยไปนิดนึง
อ่าจะซอยเดือด
หลังนั่นแหละหลังต้นไม้ใหญ่เลยไปนิดนึง
อืม อืม
เออเออละ หลังไปหนาต้นไม้ใหญ่
<laughs> แต่ก่อนคนก็ย้ายอยู่แต่คนคนเฒ่าอยู่ อะไรแถวนั้นเปลี่ยนจากมันอยู่หรอวะ ชมครับชม สุดยอดต้นนี่แหละต้นสนน่ะสดชื่นตลอดใบมันเขียวอยู่ตลอด ต้นตัดแต่งได้สวยมากครับ ไอเดียจริง คนตัดก็เก่งนะครับ คนก็จับเรื่องแข็งเลยไปเอาเข้าไปเออ สวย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  <laughs> รักกันรักกันงามๆ <laughs> อืม ไม่ละลายง่ายเจ้าเลยอยู่โดนเติมอยู่ ต้องถอมันเจ้าเบาเนาะ ลบสอง อืม หมู่บ้านครับหมู่บ้าน เราก็มาอยู่ที่ หมู่บ้าน อะไร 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 อ่าหมู่บ้าน ฮอดหมู่บ้านแล้วใช่ไหม หมู่บ้านโบราณ
ทุกคนนะครับเนาะเดี๋ยว
ต้นหอม
ลงไปดีแล้วนี่
ฮะ ลงเข้าหมู่บ้านเลยวะ
แซ่ค่อยแซ่
ว่าของลงไปนี้ว่าพยายามมา
ก็เดินไปได้ทางไปได้
นี่เดี๋ยวลงไปนี่ก็ฮอดแล้วป้า
ไปเส้นนี้นี่ไปเส้นไหน
เราไปของไม่ได้นี่
ไปห้องไปเสร็จนี่แม่นอ้อมลง
ใส่ใส่แซ่ใส่
เออลงมาทางนี้ก็ได้
โคตรอยู่บ่ออกเลยบ่บ้าน
โอ้ย ไอทวนทวนเลยครับพี่น้องวันที่นี่ฮะถนน คือมีควนวันที่นี่เอ้า คือมีควนสุ่มมีเขามีควนในวันที่นี่ นี่เลย เฮาเนี่ย มีควนเลย มันละลายเนาะ ข้างล่างอันเป็นผ้ายางข้างบนเป็นผ้าสแลม
ปิ้งไก่ปิ้งไก่
อ่า อ่าค่อยเลยอ่า เก็บทำความสะอาด <laughs> ครับผม หลังคาหมู่บ้านบ้านบ้านเก่า
ปูหิมะมนุษย์ไปเลย
เออซ้ำล่างมาผมเรียบร้อย
เขาเฮ็ดอีก
นะ สำนักงานอะไรไม่รู้โอเคครับบ๊ายบาย คลิปนี้กันเลย